แฮ่ เป็นจังได คือมาได้แค้นน้ำ
โอ้ เจ็บท้อง
อีพ่อ มาแต่หน้าว่าอะไรแค้นน้ำ
เจ็บท้องจุกท้อง
เออไปกวดเขาว่าแนวอะไรเกาะ
กระเพาะขึ้น
กระเพาะขึ้น
กระเพาะขึ้นแล้วเมื่อยบัดนี้บ่อยากเข้าจะมาส่งน้ำ
เออสองตุกอีหยังน้ำอีหยังตุกหน่อยๆนี่พอ
น้ำกระเพาะเพิ่นว่ากระเพาะ
กระเพาะนี่กระเพาะอันนี้
อันนี้ยามีแห้งยา
ยามีแห้ง
มีแห้ง
แม่นางคิงกัดบ่ได้ออกมาหน้าพี่น้องเอ้ยได้ยินข่าวเพิ่นโทรใส่ว่าส่งน้ำเด้ออยู่เฮือนกับพาเอามา <laughs> มาเบิ่งว่าเป็นอีหยังคือจังไปค้นเขาอยู่ <laughs> สงสัยเหย้าแดด
คนโรงเรียนนี่ก็จะเดี๋ยวเสมาดอนสองเทื่อเด้อบอกว่าเตยว่าพักผ่อนกูดูเอ้ย เมื่อยแห้งกูมานั่งก่อนสิบอกว่าดอน
ห่วย ค้นบ่ได้ก็สิไปค้นอีหยังเฮ้ย
จักมันว่าแต่กินน้ำเข้าไปฮะคันบ่กินน้ำก็คันกินน้ำได้หลายแล้วมันเมื่อยมันอันน่ะมันขัดหั้นนะ
กระเพาะเจ้าขึ้นหั้นแหละ
กระเพาะขึ้น
สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มันบ่อยากเข้า เดี๋ยวเห็นข้าวซับเห็นยากินนี่บ่อยากจักอี
<laughs>
โอ้ย หมดมื้อบ่ได้กินได้ส่ำใด บ่ได้จักดินี่ยังบ่อยากอยู่ยังกินอันนี้
กระเพาะเนี่ยนั่นแหละกระเพาะมันกินอีหยังไปกัยาก แม่น้ำคิงมาถ่ายคลิปตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ย อีพ่อเราบ่สบายมาแต่นะ มันแดดโพดโพร้ายแต่ละมื้อแล้วก็เกี่ยวข้าวอยู่นะ ถึงเป็นวินเป็นเมาก็ได้ยินตอนนั้นเจ้าจมมานี่
แดด
เป็นทิศดะมั้งบ่เมื่อยเมื่อยนะ กินอีหยังบ่ได้ฮะ
เขาก็ว่าก็คือจังว่าพออยู่ไปมื้อนี้ก็มื้ออื่นมื้ออื่นก็มื้ออีส่งน้ำฮะ
เออ แม่นคือจะว่าสิส่งแต่
มันหักค่าราคานี่มาก็มาค่ำมามื้อคิดว่า
2-3มื้อดังพู้น
ก็ยังบอกไปส่งบอกไข่อะบอกไข่
อยากกวดหั้นนะอยากไปกวดเลือดกวดยางว่ามันเป็นน้ำเสน้ำอะไรหั้นเอาไว้มันบ่ได้เด้อจะเป็นได้ส่งก่อนซะ
สิค่าอีหยังเดเราค่านำเราอยากเฮ็ดเวียกฮะบ่สบายก็อยากเฮ็ดเวียก
ไปส่งแต่มื้อนั้นจะเอาไปแต่มื้อนั้นว่าบ่มักนะบอกนะ
งุ้มไปเฮ็ดบืนเฮ็ด มันขึ้นบัดนี้
มาฮอดก็พออยู่ก็อยู่ไป บัดนี้มันฮอดขั้นมันแล้วเด้
จะหน่อยสิแนมไปผัดฮึอีพอคือหัวคิดอยู่นะ
นางอำเพิ่นบ่ฮู้ว่าเราเมื่อยแล้วหั่นเห็นบ่เราจนอันนั้น
ใช่แล้วลูกจะบ่ได้สังเกตจ้ะว่าเห็นพอแต่ขับรถไปอีแม่ว่า
เออ
อินแม่บ่อยู่อ่ะพอเมื่อยได้อค่ะ
เมื่อย
สองถุงมื้อแดงคือสิเบิดเนาะ
บ่แจ้งผู้ใดเนาะคัน
เที่ยง มาอยู่เฮือนอีพอพี่น้องเอ้ย
แจ้งเขารอ
อ้ำอะไรเจ๊
สบายดีน้องอ่ำ <laughs> ลูกแม่วายมาแต่ไทยพี่น้อง มาแต่ไทยมาเล่นสงกรานต์ คนมาแต่ไทยหลายได้ปีนี้ แม่นบ่ บ้านเฮาก็หลายอยู่ได้ อ้ายแม่น้ำคิงก็สิมาพี่น้องเอ้ย เบิดอยู่บ่พอกลางคืน
สิประมาณ3 โมง
3 โมง 3 โมงแดงอะเนาะจะปล่อยไว้อยู่บ่นี่
เออกับแพทย์เพิ่นปล่อยสำนีก็สำนีเลิกแล้วเฮ้ย
โอ้ยมันสะลายกับปล่อยไว้ๆเนี่ยเว้ย
ไว้มันก็ยาเพิ่นว่ามันก็บ่
สองเข็มผู้บ่คือมีสองสาย
เออต้องซ้ายไปเลยของที่ผม
บ่แทงสองบ่อนบ่
บ่ก็เขามันเดียวกันนั่นแหละ
โอ้โอ้มันมีวิธีแผนของเขาเนาะ
เขาเฮ็ด
โอ้
ส่งให้หมอจันแดะ
แน่
ส่งให้พ่อนี่
หันแนะ เมาแต่บ่อยากส่งอยากส่งเจอสองสายสองปุ๊บ
อยากใส่อีกอยู่หรอก็บ่มีไอ้ใส่อีกท้องหนึงอยู่แล้วท้องใหญ่
พักผ่อนก่อนนะเฮ้ย เราคุ้มกับเขาร้ายพี่น้องเอ้ยพอนะ
มันฮ้อนตอนนี้เขาก็สิได้จ้างคนอีกแล้วนี่เพราะว่าเขาลงแห้งนะ สิได้เกี่ยวแล้วว่าในลมมันลมมันยก
เนาะ
เขาโยก
ตัดน้ำบ่ทัน
ตัดบ่ทัน
มันเมื่อยหลายมัน
แต่ว่าให้เราเลาะมือให้ไปหาคนอีก
มันเฮ็ดบ่ไหลนะมันแดดเนาะ
3 โมงจะได้ลงสิมีหยัง3 โมง 4 โมง 4 โมง 5 โมง
4 โมง 5 โมงก็เช้าแล้ว
เท่านั้น
มันคือเห็นหั่นแหละพี่น้อง อากาศบ้านเฮามันร้อนมันแดดโพดโพ
แห้งกว่าทุกปีเลยจะได้
จักสิเห็นหุงจักสิแจ้งหรือบ่แม่น้ำคิงถ่ายกลางคืนพี่น้องเอ้ยใส่แฟลชเอาเลยนี่โกโปรมันถ่ายกลางคืนมันยากๆนะมันอยากค่ำมืด
โทรศัพท์จะไปเลย
โทรศัพท์ผมมันมั่วมันถ่ายบ่ชัดเจนคือโกโปรตายเดี๋ยวนะโทรศัพท์แม่น้ำคิงกัน
บ่มานำ
บ่ได้มาเพราะคน เข้าห้องเด้อ มามันก็ถามเจ้าได้เอาพ่อใหญ่เป็นยังพ่อใหญ่มันคือจังบังคับนี่ก็ไปหา
เขาลงมาเริ่มมันจะเอาพัดลมขึ้นในพ่อใต้แล้วอยู่กลางเนี่ย
จะนอนดุ่มบ่นี่
เออ
นอนอยู่นี่บ่นี่
นอนเลยเพื่อนนี่ก็แม่พ่ออันนี้ก็นอนแต่ว่าแม่ลูกก็นอนดุมแต่ว่า
บ่กลางมุ้งเอาบ่นี่
กลางมือเอานอน
โอ้สำบายเนาะเฮ็ดเถื่อนอยู่ไสก็นอนอยู่หั่น
เพื่อนไปเนาะ
เออ
เพื่อนใหม่ไปนอนโลดว่าโดนก็เป็นเพื่อน
เจ้าก็พักพอแน่เมาแต่เผาน้ำเบียกน้ำงานได้เจ้าของได้สิตายถิ่ม
เพราะว่าให้บริเหตุไหนนี่จะไม่ไปเราลงมาได้ก็ลงแต่เว้นคนไหนลงแต่2 โมงปลายเที่ยง3 โมงก็ลงมาลงแต่หาแกมันหลังมันเมื่อยมันเห็ดมาไหลนะมันก็มัดเลยป่ะ
ดอนคือกันมาหอเทือนอะไรก็สิเป็นวินตาย
อืม
เหย้าใส่น้ำนะ
แต่จะได้อายุ5กับ10 20 ปีเจ้าละ
มัน
60แล้ว
แดดโพดโพดอะไรพี่น้องเอ้ย40ปลายองศา41 42โหจ้ะ ความหอนความแดด ไปเอาพัดลมบ่ พัดลมมันนั่นเอาตัวอันนั้นตัวอยู่ห้องหั่นเด้อ ตัวอยู่ในห้องเลยก็ได้
เมื่อพร้อมเจ้าคนแล้ว
เออถามเมื่อพร้อมเอื่อยก็ได้ ได้ยังกินเฮ็ดยังกินเด็ก
มาแต่หน้าเอาเมื่อเขาเมื่อเขามาเอาเราเขาก็นอนได้เชิญเขา
ข้าวเป็ดมันนี่กิน
สิเฮ็ดเป็ดบ่นี่ ว่าสิบ่ได้ทาซันเด้งว่าซะ แต่พอก็เฮ็ดเด้เออขอกินแนวเด้ว
มา
ข่อยกินกับต้มปลาเอ้ยบอกไปละ ก่อยเป็ดก่อยคาเป็ดแต่ผมเรา อีโผค่ะคันเล่าไข่สมัยซ้ำหนึ่ง
บ่ได้ส่งน้ำมาในหลายปีนะจะเป็นจักปีแต่หมอละน้อยมานี่เกิดมาปานว่าบ่ได้ส่งน้ำจักเทื่อเลยครับ
แม่นบ่
เออพ่อน่ะ
เรื่องคันนักเตือนแม่
บ่ได้ส่งจักเทื่อมีแต่ว่ากินยาไปแล้วแล้วไป
เออแม่
หลายสิบปี
เจ้าไข่ก็มีแต่ไปอันนั้นเอายาอยู่คืออันกลับมากิน
ส่วนใหญ่มีแต่กระเพาะขึ้นในกระซักหากอีมอนก็ว่าสิให้ซักมันว่ากระเพาะบาดนี้ คันสิซักปัด
มันเมื่อยเนาะ
มันเมื่อยอยากบ่ได้กินข้าวนี่แหละตัวบ่อยากข้าวนี่แหละก็ว่า
บ่กินข้าวแต่พุงใหญ่นี่ กระเพาะ
น้ำกินน้ำแล้วมันแห้งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นบาดนี่ มันฮ้อน
เสือแล้วก็บ่ใส่มัน
ไปหาแพทย์กับแพทย์หัวควันจะมาเสือก็บ่ได้ใส่
ใครอีดอกแพทย์อันนั้นบ้านเฮาเอง
แพทย์ก็ตัวเอง แพทย์ก็บ่ได้เซ็นเขาแพทย์คือก่อนนั่นแหละ
แต่ว่า มื้ออื่นจังสิไปตลาด แล้วส่งตอนค่ำสิซื้อบักไม้ไม่กินเพราะกินยังบ่ได้กินข้าวก็บ่ได้
กินแต่บางไม้
กินข้าวก็หากออก
กินบ่ได้เขาเลยบ่ได้ทม
ข้าวก็หาก คล้ายๆแบบเป็นท้องค่ะเนี่ยพี่น้อง อีดาคือกันน้ำคิงค่ะ กินมื้อน่ะกินข้าวไปจะได้จะมาหากออกมาเบิด
กระเพาะมันตีมันตี
บ่เคยหากจักเทื่อแม่ก็ตกใจเนาะแดนใส่หากแบบมันนอนแบบคอตกเลยล่ะ
ตีขึ้นนะ
เออ หากจะได้จะวัดหากเต็มเบิดสาดเบิดบ่นอนหากบักลายหนึ่งได้ แม่ก็ตกใจเนาะแดนใส่ว่าเพิ่นเป็นอีหยังให้บัดนี้เพิ่นหากเพิ่นเออข่อยเป็นหยังเพิ่นว่ามันบ่เคยหากจักเทื่อ คันว่าบ่เศร้าก็สิได้พาไปส่งน้ำแล้วเขาก็เตือนมาคือกันนะ ย่านแบบว่า เตือนเรื่องเป็นท้องนะ มันเป็นน้ำอากาศน้ำยัน
มันก็ว่าหลายคนเป็นหลายการเป็นท้องหลาย
ถกท้องเป็นท้องเป็นหันเป็นหนีหั้นนะ หลายคือกันเห็นเขาอันเตือนมา จะหน่อยแม่น้ำคิงจังสิเมื่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคนหน่อยบ่ได้เอาคนหน่อยมานำยังบ่ทันน่ะนอนกับน้องน้ำคิงเพิ่นเด่นกับน้องเพิ่น
ให้มือกล้องจนลอยก่อน
แค่หน่อยนะมือกล่อง อันนั้นเอาขาตั้งสิเอาขาตั้งกล่องกังก็บ่ได้ต้องเอาแฟลช โทรศัพท์แย่งเลยพี่น้องเพราะว่าโกโปรถ่ายกลางคืน มันยากเนาะบ่คือโทรศัพท์ไอโฟนค่ะแล้วเว้ย มือจำได้ก็แย่งไปค่ะ ทุ่งแล้วล่ะ ถ้าเบิ่งสิเบิดจักโมง3 โมง
หน่อยเอาโทรศัพท์สเตยมาถ่ายลองเบิ่งสิแจ้งอยู่ว่า
แม่นบ่โทรศัพท์ใหม่บ่
สมัยเอื้อชื่อให้
แจกแล้วเว้ยได้เออเอามาเบิ่งคิดก่อนละ สิได้มื้ออะไรพี่น้องเอ้ย สิ2 ทุ่มแล้วเนาะ ยันคนน้อยบ่ทันนอน เมื่อปลาอีพอแล้ว โอ้ยบ่ได้ดูแล้วมานั่งเผาเพิ่นอยู่นี่เฮ้ย ถามสิเบิด
แต่ข้าว
ตุ๊ด มานั่งดมตุ๊ดเพิ่นอยู่ว่าตุ๊ดเพิ่นมารู้
แต่ข้าวอะไรแต่ข้าว10 ปีหลัง20 ปีอันเอามานอนเพื่อนกันได้ช่วงน้ำเนี่ยเนี่ย
เออ
หอบผ้าห่มแพร่โป๊กมานอนเผากันได้10
นอนเผากัน
20 ปีหลัง
เดี๋ยวนี้บ่มีเนาะเฮือนไผเฮือนมัน
เออเดี๋ยวเฮ้ย
แต่มันลงคนเจ็บเลย
บ่มีเดี๋ยวนี้
คันบ่สาหัสอีหลีอหรอจังได๋
สาหัสมีแต่มาดินไฟกัน
<laughs> พอดีแต่บ่ได้นอนคนเจ็บคนป่วย
ตะกี้ บ่ได้นอนสามมื้อวัดตะกี้มานอนเผากันดีๆหอบผ้าห่มไปโป๊กมาแล้วผมไปผมมันมา
แม่นตาบ่
ผมพาย
เออ
มีเท้าอินมีเท้าอ่อนตะกี้อยู่ทางเฮือนลมโอ้ยมีเท้าวัน
ก็แม่น
แล้วนะ
แต่กี้ให้คันเจ็บคันเป็นมันม่วนได้
งานไก่กัน
แบบว่าบ่เหงาหั้นนะบ่แม่นม่วนดอกบ่เหงา ไปท่ากินต้มเป็ดนำไวๆบ่ได้กินดอก2 ทุ่มแล้วหาก็ ปาดคอ <laughs> จะมาจะสิมาจักมื้อ โดนบ่ ด่างานมาบ่
แม่10 ปลายมื้อนี่แหละ
เขาก็ให้อันนั้นหยุดโดนเนาะ
อัน หลังปีใหม่ก็
เออเฮ็ดงานอยู่ไสลืมถาม
อยู่อันกรุงเทพอุ้ยแขกไปถึงยัง
อยู่กรุงเทพ เขาเอิ้นอิหยังวะจังหวัดหยังบ่หรืออิหยังวะ กุ บ่อนจะอยู่มันเป็นบ่อนหยัง ชื่อว่าแนวใดเอิ้นว่าจั่งใดเกาะ
เขาเอิ้นหยังวะ สุขุมวิทอีหยังนี่แหละ
สุขุมวิท
บ่จื้อว่าอันมันเป็นสุขุมวิทอีหยังวะ
มันอยู่แถวใดน้อสุขุมวิท โอ้
ห่างจากนี้อยู่เลย
รู้แล้ว แถวรถไฟอันนั้นผา
แต่
รู้อยู่เคยขี่รถผ่าน
บ่ได้เลาะนะ
แม่นบ่
มีแต่ไปเวียนแล้วก็มาห้องแล้วก็นอน
มันจะ ได้ไปทั้งเลาะทั้งไหนก็ไปจับเลย
อืมไปเฮ็ดงานเป็นปีบ่จักหยังเพราะว่า ข้อยตอนข้อยไปเฮ็ดหั้นข้อยเฮ็ดอยู่อันนั้น อยู่ไสวะอยู่คลองเตย
โอลาอยู่อีสังเจ้า
กับอยู่รามคำแหง
รามคำแหงกับปอบ่เปิดแต่ค่า3,500เงินเดือน3,000
เงินเดือน3,000เนาะเนาะฝากมาให้เจ้าเนาะ
เงินเดือน 3,000ให้จังหวัดเบิดมือเบิดคืน
ข้อยบ่
ไป
เออไห้แล้วไปทำอิฐไห้
นอนกับบ่เฮือง
เออ
แม่ตัวนี้ก็ให้เบิดคืนอีกคือกันอีกอ้าวตัวเองว่ะ
แต่กี้หันแต่ข้าวแม่น้ำคิงไปเฮ็ดงานหันเงินเดือน3,000 หา6,000 6,000หันสูงสุดเฮ็ดเวียกแบบโดนแฮงจนไปเฮ็ดนำเขา4-5
อืม
ปีเขาจั่งขึ้นให้เนาะ แม่นบ่ข้อยเคยฮอดบ่เดือน 6
เขาใหม่ 3,000 เขาใหม่
เข้าใหม่3,000เนาะ
อืม
แต่กี้เดียวนี่หัดเข้าใหม่หัดเสเดียหมื่นปลายเด้อเด้อเป็นหมื่นอะไรเด้อ
หมื่นแล้วเขาใหม่
อืมแต่กี้นะเฮ็ดงานโดดดมโดดตาย
ก็มาไล่ใช้เงินก็ตะกี้ก็1,000มันก็คุ้มค่าแหล้วให้ซื้อหยังก็ได้เด้
เนาะเงิน1,100 เนาะ
อืม
นี่จะไปเอา
เดี๋ยวนี้ผัดเงิน1,100 ก็คือเว้าหั้นแหละ
เออ 1,000 ก็เว้าอันนี้จะได้ ว่า
เฮ็ดงานเงินเดือน ออกมานี่บ่ได้กินได้อยากหรอก
เงิน1,000ก็ซื้อเป็ดกานี่ก็ได้สองโตเท่านั้นคือเดี๋ยวนี้นี่ก็ได้ <laughs> โตละ400-500 เออเฮ็ดจะได้
บ่ได้ซ้ำ เพิ่มเงินใส่อีกตัวใหญ่แน่ก็ได้
เออ
เพิ่มเงินใส่อีก
ตามเงินแหละเพิ่นก็ได้เฮ็ดขึ้นไป
เมื่อก่อนเด้อ
ไปเดี๋ยวไปเมื่อ
มื้ออื่นจังสิไป ตลาด สิไปหาเบิ่งหมักใหม่มาให้กินกินยังบ่ได้ก็ได้กินข้าวก็บ่ได้กินได้แต่นุ่มบ่พอ
ไม่นมเฮา
กินได้แต่นุ่มก็บอกใหม่ เออ เช้าไวๆเด้อ
จักใช้เงินห้างเขาก็นอนแต่บ่จ่ายเงินก็ได้อันนั้นก็นมก็ได้เว้าสั้นสุดซะ
เมื่อก่อน ไผ นุ่มเออไปไหมไปซื้อนุ่มให้เรา
แต่แซ่น่ะนะ
พวกนี้สิไปเอาพัดลมอีกพัดลมกับบ่มี ไปไปเมื่อ
เงินแต่3,000ตะกี้
มีเงินหลาย